สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับผู้สูงอายุ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของภาครัฐบาลนะคะ ค่ะที่หลายๆท่านก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามาว่าเอ๊ะช่วงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป หกสิบ ปีขึ้นไปณวันที่เท่าไหร่ถึงจะนับว่าเป็นอายุครบ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วจะได้รับเงินในเฟสสอง ซึ่งทาง เอ่อ แหล่งข่าวนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลก็ได้แถลงข่าวไปแล้วว่าจะจ่ายไม่เกินเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะจ๊ะ ค่ะมาดูว่า หกสิบ ปีขึ้นไป หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะจ๊ะ ก็ถือว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ค่ะ ต้องลงทะเบียน ต้องลงทะเบียน เอ่อ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเท่านั้น อายุตั้งแต่ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และต้องเป็นผู้ผ่านคุณสมบัติโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ค่ะ ต้องเป็นผู้ผ่านตามโครงการ ซึ่งจะมีการตรวจสอบว่าผ่านหรือไม่ผ่านนี้ค่ะ ก็จะแจ้งรายชื่อภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และต้องไม่เป็นกลุ่มที่เคยได้รับเงิน ต้องไม่เป็นกลุ่มที่เคยได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน นะคะ และผู้พิการค่ะ ก็ต้องคัดในส่วนนั้นออกไม่ซ้ำซ้อนกับผู้ที่ได้ เอ่อ รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่ผ่านบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ และผู้พิการนะคะ ค่ะ เอ่อ วิธีการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้กับผู้สูงอายุค่ะ ก็จ่าย ครั้งแรก ครั้งแรกค่ะ ก็จะมีการจ่ายไม่เกินเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านบัญชี ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของกลุ่มเป้าหมายนะคะ ค่ะ หากจ่ายไม่สำเร็จ หากจ่ายไม่สำเร็จค่ะ ก็จะมีการ เอ่อ จ่ายซ้ำค่ะ จ่ายซ้ำอีก สาม ครั้ง อันนี้เป็นข้อมูลในเบื้องต้นที่ดิฉันได้ติดตามข้อมูลข่าวสารมานะคะ ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ทางกระทรวงการคลังค่ะ ก็จะได้นำเสนอเข้า ที่ประชุมครม.เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบในการดำเนินการตามโครงการและการกรอบวงเงินงบประมาณว่าจะจ่ายได้ที่ประมาณเท่าไหร่ หลังจากนั้นครม.เองค่ะก็จะมอบให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตรวจสอบสิทธิ์เพื่อคัดกรองกลุ่มเป้าหมายในการโอนเงินของกรมบัญชีกลางเพื่อที่จะเตรียมจ่ายให้กับผู้มีสิทธิ์ตามเป้าหมายต่อไปนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆท่านก็สอบถามมาว่าเอ๊ะหกสิบปีนี้นับถึงวันที่เท่าไหร่หกสิบปีขึ้นไปนับถึงวันที่เท่าไหร่ค่ะก็แน่นอนเอ่อหกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะถ้ายังไม่ถึงในช่วงนี้ก็รอในเฟสที่สามค่ะเฟสที่สามคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณเดือนเมษาพฤษภามิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะก็คงรอติดตามกันนะคะค่ะก็เป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเฟสที่สองสำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนกันนะคะค่ะหรือท่านใดที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมผ่านใต้คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะทุกความเห็นค่ะทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ